ให้เสียงภาษาไทยโดย
กูเอง อุ๊ยวัก
เนื้อหานี้ไม่เหมาะกับผู้มีเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีหรือไม่ควรแนะนำ
โทไม่โตกระป๋องนมแมวแป้งมันปลอดภาษีโปรตีนเกษตร ชีสไนจีเรียเจาะยางและสีบดยา
อันทะกระเทย
น้ำมันจิ้งเหลนเนื้อหมา นี่หม้อแล้วก็ใส่ชีสเลยขั้นแรกเราจะใส่ผงพิเศษตาล่มชูชีพเข้าไปเปิดไฟเต็มแม็กซ์ ไอ้จากนั้นก็ตีไข่และใส่นมลงไปคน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 แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ นี่คือชีสฝนแม่งเอ้ย เดี๋ยวนี้บรรจงบรรจงนี่ นี่คือชีส จากนั้นก็ใส่ชีสนะครับ
ว้าวหมดหล่อเลย
ตอนที่สองเรามาผ่า ไข่กะหรี่ไนจีเรียนี่นะ ดูปากไอ้สมปองนะครับใส่ชีสลงไปแล้วก็ใส่เนื้อแล้วก็คน ใส่โบเนโท เอาแล้วเราใส่พิธีกันแล้วเราก็ใส่เนยลงไปน้ำที่เราต้มแล้วผงโปรตีนเกษตรลงไปนะครับนี่แปะไปเลยแปะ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 นี่เป็นไงจากนั้นก็ใส่เนื้อแพะหรือเฮียอะไรลงไปเทมันให้หมดทำให้มันพอดีนี่แล้วก็ใส่เนื้อโปรตีนไปใส่แป้งใส่เฮียอะไรอืมนี่กูลืมอะไรบางอย่างอะนะ ใส่ชีสลงไปนะครับนี่แดกแบง จากนั้นก็ใส่ยารานิกา อืมเปิดได้เต็มแม็กซ์ปิดไฟเย็ดเข้จากนั้นก็กินเนื้อของว่ากันนะมาแล้วนะครับงำ สุโขยสัตว์เอ้ยเย็ดเข้นี่ นี่คือผลิตภัณฑ์ของผมนะครับเอาละถึงเวลาที่พวกนายต้องรับประแดกกันได้แล้วนะนี่ตักให้ได้ก่อนนี่จอร์จเอาไปเลยจิมเอาไปเลย
อุ้ยอย่าตักให้กู เมียมึงผัดเหี้ยอะไรให้แดกวะเนี่ยฮะ
และฉัน อืมอร่อยไหม
ไอ้เหี้ยมันแดกหญ้าเลย อย่าบ่นนะมึงแดกไป กูถามมึงผัดเหี้ยอะไรให้แดกเนี่ย
ไม่
นี่เป็นไง
สมองมึงไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
เป็นไงนี่แมวผมครับและนี่คือเพื่อนผมเออใครเพื่อนมึง